เอาละครับทุกคนก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้มาพบกับผมเองนะครับซีบิทเกมเมอร์นะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Minecraft ใน Minecraft เอาชีวิตรอดกันอย่างเช่นเคยนะครับผมนะ ซึ่ง ถามว่า ซีรีส์ที่แล้วที่เล่นไปเนี่ย มันไปไหน มันพังแล้วทุกคน มันพังแล้ว ใช่แต่ว่าทำไมมันพังก็ คือ ไอ้วันเสาร์ที่แล้วที่ผมถ่ายคลิปแป๊บเดียวใช่ไหมคือผมเนี่ยไป stream ต่อนะแล้ว คือมันก็มีเด็กเกรียนอะมาพัง map ผมนะก็ ต้องยกเลิก map นั้นไปนะครับผมนะ ก็มาเล่น map ใหม่นะ ต้องมาเล่น map ใหม่อีกกูโอ้ยฮะ ชีวิต วันนี้ไม่ได้ใส่ Data Pack คือตามจริงอะใส่ไปแล้วแต่ว่า อันนี้ขอดูก่อนภารกิจมันมาปะ ภารกิจมาปะวะ ขอดูก่อน ไม่ขึ้นด้วย โอเคแสดงว่ามันไม่ยอมเข้ามานะทุกคนนะ เดี๋ยวเราอาจจะต้องเดินทางกันนะครับผมนะวันนี้ เราจะไม่เล่นแบบมั่วซั่ว นะ สร้างบ้านแบบรั้วนะทุกคนนะ ที่ผมคิดเอาไว้เราต้องเอาไม้ไว้เยอะหน่อย ถ้า Data Pack มันติดนะก็ดีอีกนะเดี๋ยวบ้านขอลองดูก่อนเพราะว่า Data Pack เนี่ยมันบางครั้งมันก็มา โอเคไม่มาจริงด้วยโอเคโอเค โอเค Data Pack ไม่มาว่ะทุกคน โอ้โหคือกูไม่รู้ว่ากูจะพูดอะไรแต่ว่า พอไม่มี Data Pack เนี่ยคือแม่งโคตรช้าทุกคนว่าปะ ทุกคนว่าปะว่า Data Pack มันช้า คือถ้ามันไม่มี Data Pack คือรู้สึกว่าชีวิตเราเนี่ย อยู่ในแบบว่า คือยังไงรู้สึกมันช้ามันไม่ทันใจอะนะ ตามจริงใส่ Data Pack ให้มันเหมือนคอมด้วยผมอะแต่ว่า คือมันก็ไม่เข้ามานะ ก็บางส่วนอาจจะเข้ามาแต่ไม่รู้เหมือนกันอะนะ แป๊บนึงนะทุกคน แป๊บนึงนะ ขอมาตะแป๊บนึงถ้า Data Pack อันนี้ใช้ได้ ขอลองให้มันใช้ได้ โอเคมันใช้ได้ทุกคน Data Pack ใช้ได้ โอเค Data Pack มันใช้ได้ก็เอาชีวิตรอดต่อมา Data Pack มันใช้ได้ว่ะทุกคน ก็ไปเอาชีวิตรอดกันต่อมา ต้องเอาไม้ไปเยอะๆเลย เอาไม้แม่งไปเยอะๆโชคดี Data Pack ของ mod มอตี้มันก็มา mod ปืนก็มา โอเค ก็ถือว่าดี เราจะต้องพยายามหาหมู่บ้าน NPC นะ ไปต่อ เราจะตัดไปตอนที่ตัดไม้เสร็จเลยแล้วกันนะครับผมนะ โอเคทุกคนตอนนี้เราก็หาไม้ที่พอที่จะสร้างบ้านของเราเนี่ยก็ครบแล้วนะครับผมนะก็เอาแค่นี้กันนะก็ ดูสิไม้ก็เยอะอยู่นะ ก็เราจะหาที่โล่งเนี่ยก็ตรงนี้ก็ที่โล่งนะก็ เราลองมาดูว่า ตรงไหนที่จะเหมาะ ตรงนี้ก็มีน้ำน่าทำเป็นบ้านนะตรงนี้อันนึง ตรงนี้น้ำลึกด้วย ก็ดีนะตรงเนี้ย แถวน้ำลึกๆเนี่ยก็ดีนะ โอเคเราต้องรีบขึ้นก่อนเดี๋ยวตายนะ เพราะตอนนี้เรายังไม่มีเตียงเลยนะ โอเค แต่ว่าไอ้ก้อนนี่คืออะไรผมไปฆ่าตัวในมอดมอลตี้มานะ <gasps> แกะ ในที่สุด วันที่ฉันรอคอยก็มาถึง มา แกะ2ตัว คือถามว่าทำไมผมถึงต้องคราฟสีแดงไว้ ก็ถ้าเวลาเราเจอแบบ แกะสีอื่นเนี่ยเราสามารถย้อมเป็นสีแดงได้นะครับผมนะ เป็นไงอัจฉริยะนะ เราสามารถย้อมเป็นสีแดงได้เลยนะถ้าเรามีแบบว่า ถ้าเรามีแบบสีนะเราก็จะสามารถย้อมขนแกะได้เลยนะ หาพวกแกะก่อน เนี่ยไอตัวสีเขียวตัวเนี้ยมันจะ สามารถแบบว่า มันจะสามารถ drop ไออันนี้ได้นะ ไม่ได้สุ่ม drop นะมัน drop ได้ให้เลย นะ เดี๋ยวผมต่อขึ้นไปก่อน แป๊บนึงนะ เมื่อกี้ผมไปตีมันใช่ไหมอ๋อเนี่ยมันอยู่นี่ ถอยนะพอผมตีปุ๊บโบ๊ะ ไอ้นี่ก็จะหล่นลงมานะ เฮ้ยมันจะมืดแล้ว โอเค โอ้จะมืดอยู่แล้วอะ ต้องรีบขุด โอ้โหกูเอ้ย โอเคไม่เป็นไรเรามี night vision นะเรามี night vision อยู่ก็เป็นไอ้ก้อนนี้แหละนะมันเป็น night vision นะ มันเป็น night vision นึงเราต้องหามุมที่มันดีๆเพื่อสร้างบ้านหน่อย สร้างบ้านแถวนี้แหละนะ แถวๆนี้แหละบ้านเรา อาจจะกินให้ดู แต่มันใช้ได้แค่แป๊บเดียวดิ ให้ดูใช้ได้แค่1 นาทีนะเนี่ย เราต้องหาอาหาร อาหารต้องมาอาหารต้องมา อาหารมา โอ้ยกูโอ้ยฮะ แกะอีกตัวหนึ่ง แม่ โอ้โหไอ้เหี้ย สเกลอีกไอ้สัตว์ เฮ้ยนั่นมันหมู่บ้าน เออพอดี มึง โอเคโอเคโอเคไป ไปละ เฮ้ยซอมบี้ชุดเกราะทองมา มาดิ โอ้โห ไอ้เหี้ยโอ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 ้ยชิบหายแล้ว โอเค โอเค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  night vision night vision night vision รอ โอ้โหไอ้เหี้ยแป๊บนึง ทีเดียวผมตายเนี่ย เหี้ยกูตายเนี่ยแป๊บนึงต้องรีบไป โหตัวเหี้ยยังหนาวเนี่ย โอเคโอเคเดี๋ยวเราจะอ้อมไปนะ เราจะอ้อมไปเราจะอ้อมไปโอเคโอเคโอเค ขอร้องอ่ะกูอย่าตาย โอเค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 พอมีโอกาสเดี๋ยวต้องรีบวิ่ง โอเคเราต้องรีบวิ่งแล้วก็รีบไปนอนนะทุกคนนะ เดี๋ยวเราต้องเข้าบ้านก่อน โอเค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  โอ้ยเหี้ย แล้วทางเข้าบ้านอยู่ไหน พระเจ้ามันโอเคโอเคทางเข้าบ้านอยู่นี่โอเค yes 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 come on come on ใจเย็นใจเย็นโอเค โอเคทุกคน เกือบไป เกือบตาย กู โอ้โหไอ้บีดมึงเอ้ยมึงบีด มึงเกือบตาย มึงเกือบตายแล้วบีด บีดกูเกือบตายบีด มึง เอานะ ตรงนี้มีเตียงอะไป นอนก่อน แม่งก็เกือบตายตั้งแต่เริ่มเกมมาโถกู โอเคไป เออมึงคิดว่านะ เออ นู่น แล้วต้องคราฟของมา เอาไม้มาเยอะๆเลย เดี๋ยวเราต้องสร้างแบบว่า ทำแบบพวกรั้วเราจะทำเป็นบ้านรั้วนะ เป็นบ้านรั้ว ทำเป็นบ้านรั้วดี เอาบ้านรั้วอันนี้ประมาณนี้นะ โอ้โหเมื่อกี้เกือบตายแล้วก็โอ้โห มึงเกิน เอ็ม โอเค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  โอเคแป๊บนึงผมมีตัวช่วยอยู่นะ
เฮ้ยอะไรวะ
โอ้ยโอ้ย โอ้ยเชล็กโอ้ยเชล็ก แป๊บนึงเราต้องรอมันไปไกลๆก่อน โอเคไกลพอละ ตรงนี้นี่แหละ
สวัสดีพวกโง่ไอ้สัตว์เย็ดแม่มึงเจ๋งไอ้เหี้ย มึงหล่อมากอะ
เดี๋ยวตีตรงเนี้ย มันตายยากจังวะ โอเคได้มาแล้ว สี่ก้อนโอเคคุ้มอยู่ เอ้ยคุ้มอยู่แล้วไม่ต้องเราไม่ได้ไปลงไปหา โอเควันหนึ่งบ้านที่กูแบบหลบหนี มันอยู่ไหนวะ บ้านที่กูหลบหนีอยู่ไหน บ้านที่กูหลบหนีมันอยู่ไหน น่าจะเป็นหลัง หลังไหนวะจำไม่ได้ เราต้องไปหาหลังที่ถูกต้องก่อน อ๋อหลังนู่นหลังนู่นเจอแล้วเจอแล้วตรงนู่นอะ โอเคหลังบนเขาเดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวเราคงต้อง ไปนะก่อนไปค้าแบบ ไปทำบ้านเราก่อนนะ จะอยู่ใกล้ๆหมู่บ้าน NPC นะ โอ้ เก็บเวลานี้ฮะแป๊บนึงอันนั้นอะไร ฟักทองใช่ไหมแป๊บนึง น่าจะเป็น
เฮ้ยอะไรวะ
ฟักทองโอ้ย What the fuck โอ้ เอาใช่วะ เนี่ยฟักทองทุกคน อะไรวะเมื่อกี้เนาะ เย่ ดูเหมือนเราจะเจอโฟนัสล็อกดักด้วยนะ คือโฟนัสล็อกดักเนี่ยถามว่ามันสู้ยากไหมยากอยู่นะยากอยู่ นั่นน่ะวันนั้นตรงนั้นชัวร์ เดี๋ยวเราลองขุดหลุมไปดู ได้ยินเสียงอยู่ได้ยินเสียง โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยมันตีกูจากด้านล่างไง เป็นไงโอ๊ยโอ๊ยนี่ไง มันตีกูจากด้านล่างโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเชี่ยนี่เนี่ย ต้องมีตัวอะไรที่ล่องหนแน่เลย มาดิวะ มาดิวะ นั่นน่ะ เฮ้ยแกโดนตีตาย แล้ว damage จากโฟนัสตรงนั้นแน่ น่ะโอ้ โอ้โอ้ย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 ไอ้เหี้ย อุ้ยเหี้ย กูว่านั้นน่าจะเป็น damage จากโฟนัสตรงนั้นแน่ โอเคอันตรายแล้วอันตรายถือว่าอันตรายมาก เนาะ มันแหลกแม่เลย แล้วมันตีทะลุกำแพงได้ไงมันตีทะลุดินได้ไงวะ มันตียังไงวะทะลุดินอ่ะอันนึงนะ เดี๋ยวขอสร้างบ้านตรงนี้แล้วกันนะ ตรงเนี้ยที่อย่างสวย สวยๆประมาณนี้โอเค สร้างบ้านเป็นรั้วนะ บางส่วนก็ทำเป็นแบบว่าเป็นพวกไม้อะไรเงี้ยนะ ตอนนั้นกูหามากี่บล็อก1 2 3 4 5 6 7 7 7 8 9 10 10บล็อกโอเค10บล็อกอันนี้อีก1 2 3 3โอเคแป๊บนะ1 2 3ต้องเล็งให้ตรงด้วย4 5อุ้ย5เอา โอเคปุ๊บ5 6 6 7อุ้ย7 8 9 10แล้วตรงนี้อีก1แล้วก็1 2 3ตรงนี้นะ แล้วก็มา1 2 3 4 5 6โอเค6ต้องตก7 8 9 10เท่ากันแป๊บนึงนะ โอเคมันยังไม่มืด ต่อ ถามว่าเราจะทำบ้านแบบไหนคือเราจะทำบ้านแบบง่ายๆนะ ทำแบบว่า ขังตัวเองเอาไว้อะไรเงี้ย ก็จะเป็นบ้านใต้ดินนั่นแหละนะ เป็นบ้านใต้ดินรอบนี้ ขี้เกียจสร้างบ้านให้มันใหญ่ ก็ส่วนหนึ่งเอาไว้เลี้ยงแบบพวกสัตว์ด้วย เดี๋ยวพวกรั้วพวกนี้เดี๋ยวเอาไว้เลี้ยงสัตว์ โอเค เดี๋ยวขอขุดสักที่หนึ่งก่อน เนี่ย โอเค ได้กี่นาทีแล้ว นึงขอดูเวลาก่อน 18 นาทีก็เดี๋ยวแป๊บนึงรอขอเล่นอีกรอบอีกหน่อยหนึ่ง แล้วกันนะ โอเคแล้วก็สร้าง พวกรั้วไม้เอ้ยไม่ใช่รั้วแบบ พวกรั้วอะไรอยู่ไหนวะ รั้วแบบไม้นั้นอะ ยังไงเนี่ยจะได้โอเคแล้วก็ โป๊ะมาหนึ่ง ก็บ้านประมาณนี้นะ ก็เดี๋ยว part หน้าเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาขุดดินแล้วก็ต่อให้มันสูงขึ้นนะก็ต่อแบบสามบล็อกหรือว่าจะ part นี้เลย part นี้เลยกันนะ ต่อแม่งเลย part นี้ ขี้เกียจแล้ว ต้องเล็งด้วย ไม่เล็งมันไม่ได้อะ โอ้โห ใช้ปุ่มนี้มันก็ลำบากแต่ว่ามันก็ดีมันดีกว่า ไอ้ปุ่มแบบนั้นอะคือมันดีกว่าจะพูดไง โป๊ะโป๊ะ เล็ง โป๊ะ โป๊ะ โอเค ก็ขอจบลงแค่นี้ก่อนนะครับผมสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กับผมด้วยนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบายครับผม